สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูเดือนเพ็ญอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องงานประดิษฐ์นะคะ นักเรียนก็ได้ทำงานประดิษฐ์ไปหลายชั่วโมงแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพับ กระดาษวันแม่นะคะ หรือแม้แต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะทำที่ตั้งโทรศัพท์มือถือนะคะล้วนแล้วแต่เป็นงานประดิษฐ์ทั้งสิ้นนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักความหมายของคำว่างานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์ก็หมายถึงสิ่งที่จัดทำขึ้นนะคะ โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ การสร้างสรรค์ให้เกิดความประณีตสวยงามน่าสนใจ เพื่อประโยชน์ที่พึงประสงค์นะคะ ก็คุณครูก็จะยกตัวอย่างเช่น งานประดิษฐ์ดอกไม้นะคะ งานประดิษฐ์กระเป๋านะคะจากกล่องนมโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ งานประดิษฐ์ผ้ารองแก้วนะคะ งานประดิษฐ์ตุ๊กตานะคะ จากฝาขวดน้ำอัดลมนะคะ งานประดิษฐ์กระทงจากใบตองนะคะ เราจะเห็นกันบ่อยๆในช่วงวันลอยกระทงนะคะ งานประดิษฐ์พานดอกไม้ พานดอกไม้แบบนี้นักเรียนก็จะ พบเจอได้ในวันไหว้ครูที่ผ่านๆมาใช่ไหมคะ คราวนี้ต่อไปนะคะก็จะเป็นงานประดิษฐ์บายศรีนะคะ บายศรีนี้จะใช้ในพิธีกรรมต่างๆของไทยนะคะ งานประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือนะคะ อันนี้ก็จะใช้งานได้นะคะ สะดวกนะคะ เวลาที่นักเรียนอ่านหนังสือนะคะ ยังอ่านไม่จบก็สามารถคั่นไว้อ่านต่อได้นะคะ งานประดิษฐ์มาลัยจากถุงนมโรงเรียนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของงานประดิษฐ์นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ งานประดิษฐ์นะคะหนึ่งเลยคือประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อการใช้สอยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ที่คั่นหนังสือนะคะ หรือประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อความสวยงามหรือประกอบพิธีกรรมต่างๆนะคะ คราวนี้นะคะความสำคัญและประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะหนึ่งก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่างานประดิษฐ์ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะนำสิ่งที่มีอยู่แล้วนะคะ มาปรับปรุงนะคะ หรือเปลี่ยนแปลงเพิ่มมูลค่านะคะ 2นะคะก็คือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ แทนที่ที่นักเรียนจะนั่งดูหน้าจอแล้วดู YouTube นะคะ ดู TikTok ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนก็ใช้เวลานี้นะคะ มาสร้างสรรค์งานประดิษฐ์เพื่อใช้นะคะ เพื่อประโยชน์ของตนเองดีกว่านะคะ 3นะคะก็คือความเพลิดเพลินนะคะ ความเพลิดเพลินในการทำนะคะ 4นะคะ เพิ่มคุณค่าให้กับวัสดุคุณครูยกตัวอย่างเช่น พวงมาลัยจากถุงนมนั่นเองนะคะ สร้างเป็นถุงนมที่เราไม่ใช้แล้วก็นำมาสร้างเป็นพวงมาลัยที่สวยงามได้นะคะ สร้างความแปลกใหม่ ที่มีอยู่เดิมอันนี้ก็คือหมายถึงว่า จากสิ่งที่เรามีอยู่เดิมนะคะ มาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้มันสวยงามขึ้นนะคะ 6นะคะ ได้ชิ้นงานตรงตามความต้องการของเรานะคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่นเราไม่มีที่คั่นหนังสือนะคะ นักเรียนก็สร้างขึ้นมาเอง นักเรียนอยากทำเป็นรูปอะไรเป็นตัวอะไรนะคะ นักเรียนก็สามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาได้เลยนะคะ 7นะคะ เป็นของขวัญให้แก่ผู้อื่นได้นะคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่น การ์ดอวยพรวันแม่นะคะ ที่นักเรียนได้ทำเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ในวันแม่ที่ผ่านมานะคะ 8 อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ยกตัวอย่างเช่นพานดอกไม้ไหว้ครูนะคะ การทำกระทงนะคะ กระทงจากใบตองหรือการทำบายศรีนะคะ เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้ยังคงอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดไม่มีโควิดนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีการจัดแข่งขันการทำกระทงด้วยใบตองนะคะ ก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ9นะคะ เพิ่มรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวนะคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่น เมื่อนักเรียนทำกระทง ใบตองได้แล้วนะคะ ในช่วงวันลอยกระทงนะคะ ที่บ้านของนักเรียนมี ต้น กล้วยใบกล้วยเยอะ นักเรียนก็อาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะทำกระทงเพื่อขายได้นะคะ หรือเราอาจจะ ไม่ต้องเพิ่มรายได้หรอกแค่นำของเหลือใช้นะคะ มาใช้ใหม่อีกครั้งนะคะ มาประดิษฐ์และใช้ใหม่อีกครั้งก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยล่ะค่ะ10นะคะ เกิดความภูมิใจในตนเองนะคะ ในชิ้นงานที่เราทำเองนะคะ คราวนี้นะคะประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะก็คือ 1 เลย การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ 2. มีความภูมิใจในผลงานของตนเองนะคะ 3. มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ หรือปรับปรุงผลงานเดิมที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นนะคะ สวยงามยิ่งขึ้นน่าใช้ยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
4 นะคะ
เป็นการฝึกให้รู้จักสังเกตสิ่งรอบๆตัวนะคะ และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ คุณครูยกตัวอย่างเช่นกล่องลังนำมาประดิษฐ์ เป็นที่วางของเป็นต้นนะคะ หรือแม้แต่ ฝาน้ำอัดลมเมื่อกี้นะคะ ก็นำมาผลิตเป็น ตุ๊กตาแฝนเป็นโมบายได้นะคะ ก็คือเราจะสังเกตสิ่งรอบๆตัวเราที่มีอยู่นะคะ จากนั้นก็มา สร้างสรรค์เป็นงานประดิษฐ์ง่ายๆของเรานะคะ คราวนี้ในวันนี้นะคะ คุณครูจะมีงานประดิษฐ์แบบง่ายๆมาฝากนักเรียนนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูไม่ได้ให้นักเรียนส่งเป็นชิ้นงานนะคะ ใครอยากจะทำนะคะ เพื่อใช้เอง คุณครูก็ จะมีวิธีการทำแนบท้ายคลิปนี้นะคะ ให้นักเรียนลองไปทำดูนะคะ อันนี้จะเป็นที่คั่นหนังสือแบบง่ายๆนะคะ น่ารักน่ารักเลยแบบนี้นะคะ จะทำได้2ทาง2แบบที่คั่นหนังสือของเราทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ สำหรับงานประดิษฐ์วันนี้นะคะ ที่คุณครูเดือนเพ็ญนำมาฝากนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นที่คั่นหนังสือแบบนี้เลยง่าย ๆเลยนะคะ อันนี้เราใช้ได้จริงนะคะ เพราะว่านักเรียนทุกคนมีการอ่านหนังสืออยู่แล้วนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านหนังสือยังไม่จบนะคะ ต้องการที่จะคั่นหน้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนหรือว่าหนังสืออ่านเล่นนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะทำหน้าที่แบบนี้ สมมุติว่านักเรียนเปิดหนังสือแล้วอ่านถึงหน้านี้นะคะ ต้องการจะคั่นไว้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดลงได้เลยเห็นไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ หรือตัวนี้นะคะ เล่มนี้ นักเรียนอ่านไป แล้วมันอยู่หน้านี้นะคะ หนูก็สามารถคั่นไว้แบบนี้นะคะได้ แล้วก็ปิดหนังสือลงนะคะ นี่เราก็จะเจอตรงนี้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ สามารถเปิดเจอได้นะคะ คราวนี้เรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ทำในเจ้าสอง ในเจ้านี้นะคะ นักเรียนจะทำเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะอันนี้คุณครูจะ เสียบวางไว้แบบนี้นะคะ คราวนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมีกาวนะคะ จะเป็นกาวสองหน้ากาวน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ มีไม้บรรทัดสำหรับรีดกระดาษนะคะ มีหมึกดำนะคะ เป็นปากกาหวยแบบนี้นะคะ หรือหัวเล็กแบบนี้ก็ได้ที่เรามีนะคะ แล้วก็ใครจะใช้สีไม้นะคะ ก็จะมีสีไม้ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ สีเหลืองคุณครูไม่ได้ใช้สีเลยนะคะ นี่แต่คุณครูใช้กระดาษ2แผ่นนะคะตัดสามเหลี่ยมแล้วก็มาแปะตรงหน้าแบบนี้ ตรงนี้นะคะจะมีสีไม้ตรงหูนิดนึงนะคะ ดูว่าตนเองใช้ไหม ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูจะพาเราทำเป็นลักษณะของ รูปไก่นะคะนี่คุณครูก็จะมีกระดาษสีเหลืองแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะนี่คือกระดาษขนาด A4 เลยนะคะ จากนั้นนักเรียนพับเลย พับตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้ให้เป็นปลายแหลม ก็มุมตรงนี้ให้จรดกันนะคะ จากนั้นก็รีดกระดาษลงไป รีดกระดาษลงไปแบบนี้นะคะเมื่อกี้คุณครูลืมบอกนะคะ ก็จะมีกระดาษ A4 นะคะ สีที่เราต้องการใช้จะเป็น A4 สีขาวก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา จากนั้นนะคะ คุณครูจะใช้ดินสอขีดบางๆ ขั้นตอนการตัดนะคะ ถ้าใครมีกรรไกรสำหรับเด็กจะดีมากเลย ก็คือกรรไกรพลาสติกนะคะ ส่วน ใครที่ใช้กรรไกรเหมือนคุณครูเป็นกรรไกร ค่อนข้างคมนะคะอาจจะต้องมีผู้ปกครองอยู่ข้างๆนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะ ชิ้นนี้นะคะ เอาไว้ก่อน แล้วก็ เราจะใช้ฝั่งนี้นะคะ จากนั้นก็รีดให้เรียบเลยนะคะ พับลงไปลักษณะนี้ ถ้าใช้กระดาษบางมันก็จะพับง่ายกว่านะ ถ้าใช้กระดาษหนาก็จะพับยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ นี่ กระดาษของเรามันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะลูก ถ้าเกิดใครอยากได้ที่คั่นหนังสืออันเล็กๆนะคะ ก็แบ่งกระดาษขนาดกระดาษให้เล็กลงนะคะ ก็จะได้อันเล็กลงแล้วนะคะ ก็จะทำลักษณะนี้นะคะ รีดกระดาษให้เรียบเลย จากนั้นก็คลี่ออกมาค่ะ อันนี้กระดาษคุณครูค่อนข้างแข็งนะคะ มันจะพับยากนิดนึง นี่นะคะ ให้มุมแหลมตรงนี้จะโหลดมุมด้านบนตรงนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ รีดลงไป จากนั้นนะคะ เราก็จะพับส่วนตรงนี้ลง ขอโทษค่ะ พับส่วนตรงนี้ขึ้น นี่นะคะ ลักษณะนี้เราก็รีดให้เรียบเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ พับขึ้นแบบนี้ พับอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ลักษณะแบบนี้นะ นี่นะคะ คราวนี้นักเรียนพับ นี่ตรงนี้สับสนไหมคะ พับส่วนตรงนี้เข้าด้านใน มันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นมุมพับตรงนี้นะคะ นักเรียนทำแบบนี้นะ แล้วก็สอดเข้าด้านใน สอดเข้าด้านในนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็รีดกระดาษอีกทีนึง นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ภาพนี้คุณครูจะให้เขาเป็น ไก่นะคะ คุณครูก็จะมีกระดาษ สีส้ม พอดีคุณครูมีกระดาษเยอะนะคะ ใครที่ไม่มีหนูใช้วิธีการระบายสีก็ได้นะคะ คุณครูก็จะใช้กระดาษสี ส้มกับสีแดงที่คุณครูมีนะคะ เป็นแบบนี้เลย สีส้มตรงนี้นะคะ คุณครูจะตัดเป็น ส่วนปากของไก่นะคะ เป็นตาไก่หรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรนั่นเนี่ยนี่นะคะ แล้วคุณครูก็จะติดกาวลงไป ลักษณะนี้นะคะ แล้วไก่ก็จะมีหงอนด้านบนใช่ไหมลูก มีหงอนด้านบนนะคะคุณครูก็ พับกระดาษลงไปก่อน ก็ตัดแบบนี้เลยเวิร์ก ใครยังตัดไม่ได้หนูวาดรูปก่อนแล้วค่อยตัดก็ได้นะคะ โค้งแบบนี้แล้วก็โค้งขึ้นแบบนี้ นี่นะคะ ได้แบบนี้เห็นไหมคะ ก็จะติดลงไปเป็นหงอนไก่แบบนี้นะคะ ตรงนี้คุณครูทาตรงกลาง แปะลงไปรอให้กาวแห้ง คราวนี้ไก่ต้องมีดวงตานะคะ นี่เหมือนเดิมคงคอนเซ็ปต์เดิมนะคะ ตาแบ๊วๆน่ารักน่ารักนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะใครจะทำให้ไก่แก้มแดงนิดหน่อยก็ได้นะคะ นี่นะคะใครที่จะทำเป็นของขวัญวันเกิดนะคะหรือของขวัญอะไรก็ตามนะคะหนูก็สามารถเขียนตรงนี้ได้หรือต้องการแสดงเป็นความเป็นเจ้าของนะคะหนูก็เขียนตรงนี้ได้นะคะอย่างเช่นคุณครูเขียน ครู เดือน เพ็ญนี่นะคะถ้าหนูทำเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่หรือให้เพื่อนนะคะหนูก็อาจจะเขียนอย่างอื่นแต่นี่คุณครูทำใช้เองนะคะคุณครูก็จะเขียนแบบนี้เป็นชื่อคุณครูหรืออย่างหนึ่งเพื่อไม่ให้สูญหายก็ได้นะคะเวลาเราไปใช้ที่อื่นเนาะ นี่นะคะ แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ที่คั่นหนังสือของคุณครูนะคะ นี่ก็จะใช้ได้เหมือนกันเลย นี่นะคะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วทำง่าย ภายใน5 นาที โอเคค่ะวันนี้ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆยังไงบ้างคะนักเรียนที่คั่นหนังสือของคุณครูเป็นยังไงบ้างคะมีใครทำตามคุณครูบ้างไหมเอ่ย อันนี้เป็นตัวอย่างงานประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆนะคะที่คุณครูนำมาฝากพวกเราแต่ในชิ้นงานนี้คุณครูไม่ได้บังคับให้พวกเราทำทุกคนแต่ถ้าเกิดใครอยากที่จะ ทำเป็นของฝากของขวัญหรือทำไว้ใช้เองนะคะก็ลองทำดูนะคะถ้าเป็นของขวัญ นักเรียนอาจจะเขียนตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการ์ดที่ใช้งานได้นะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือให้กับเพื่อนของเราได้นะคะ หวังว่านักเรียนจะทำตามคุณครูเยอะๆนะคะ และอยากเห็นนักเรียนใช้งานที่คั่นหนังสือแบบนี้ของคุณครูเยอะๆเลยนะคะ วันนี้คุณครูเดือนเพ็ญก็ขอจบการเรียนการสอนในคาบนี้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย